สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งเราอยู่กับรายการ LKG และ On King Gamer ครับวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมถ่ายหน้าจอ วันนี้นะครับจะมาสอน ใช้ ID เถื่อนนะครับ เข้าเอ่ออันนี้ครับเข้า Minecraft นะครับ เป็นเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้นะครับ โอเค นี่เลย
อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็ต้องหาเว็บโหลดนะครับ
ลุงช่วยป้อนยาแทนจีได้ไหมคะ
เออเว็บโหลดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะท่านลุง
โอเค
คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าพ่อหมอมาเนี่ย
อย่า
กวนท่านลุงเนี่ยช่วยบอกพ่อหมอได้ไหมคะว่าของที่จีหาจีหายครบหมดแล้วล่ะค่ะ
โอเค
แล้วก็ปลาของลงโต๊ะในห้องชมเรียเรียบร้อยแล้ว
โอเค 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 ตอนนี้ก็กดโหลดไปนะครับ ครับ ก็โหลดนะครับ แต่ผมไม่ต้องโหลดนะครับ ผมโหลดเสร็จแล้ว หรือเปล่า ยังไม่นะ ผมก็โหลดแล้ว โอเค โอเค พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ เนี่ย แตกไฟล์นะครับ พอโหลด พอโหลดเสร็จให้เราแตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ แตกไฟล์ Open with พ่อง อืม แตกไฟล์อยู่ไหนวะ แตก แตกไฟล์ อ๋อ ผมไม่แตกอะ Open with แม่งเลย โอเค พอแตกไฟล์เสร็จก็จะได้สามไฟล์นี้มานะครับ ก็ไปเข้านี่เลยครับ นี่ run อ่า เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ อืม โอเค แล้วกดโอเคไป โอเค แล้ว dot Minecraft แล้วก็เอาสามตัวนี้ครับ ลงไปใน dot Minecraft นี่เลย อ่า ผมลงแล้วไม่ต้องลงต่อแล้วครับ โอเค พอลงเสร็จแล้วให้เรา double click ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ อ่า ให้เรา double click ตรง มีไหนวะ เออมันอยู่ไหน นี่ครับ เอ็ม ซี Open Launcher นะครับ เอ็ม ซี Open Launcher ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วคลิกเข้าไป โอเค ก็นี่เลยครับ ก็นี่ username ให้ใส่ชื่อของเรานะครับ ให้ใส่ชื่อของเรา สมมติว่าชื่อผม เอ จี เอ็ม ผมไม่ได้ใช้ ไอ ดี แทนนะครับ ก็เลือกเวอร์ชันนะ สิบสาม ดับเบิลยู สิบเก้า เอ สิบสาม ดับเบิลยู สิบแปด ซี สิบสาม ดับเบิลยู สิบเจ็ด เอ หนึ่งจุดห้าจุดสอง Snap Snapshot สิบสาม ดับเบิลยู สิบหก บี แล้วก็ release สิบ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ผมเลือก สิบสาม ดับเบิลยู สิบเก้า เอ นะครับ แล้วใส่ชื่อไปนะครับ อ่า พอใส่ชื่อเสร็จมันก็จะนี่ครับ อ่า ไฟล์ โอเค กด play เลยครับ play แล้วมันก็ต้องรอโหลดนี่นะครับ
ท่านลุงเพิ่งตื่นเหรอคะ
โอเค แล้วมันก็จะเข้า Minecraft ให้อัตโนมือ ไออัตโนมัติ เลยนะครับ
ท่านลุงคะ ทำไมถึงไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้อะ ท่านลุงเนี่ย
โอเคครับ พอเสร็จแล้วก็ เนี่ยครับ เล่นได้ครับ เราก็จะเป็นเหมือน ไอ ดี แท้เลยครับ เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรจะสอนแล้วครับ บ๊ายบาย